วันนี้เพื่อนๆสามารถฝึกโยคะตามปุ๊ได้นะคะ เริ่มจากเราอยู่ในท่าคานค่ะ เราพยายามเช็คให้หัวเข่ากับสะโพกตรงกันนะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ค่ะ เข่าเราแยกห่างออกจากกันประมาณสะโพกนะคะ หายใจเข้าค่ะ เราวาดแขนขวาขึ้น ตามองตามปลายนิ้วมือขวานะคะ หายใจออกเราเอาแขนขวาสอดใต้แขนซ้าย แล้วเราวางไหล่ขวาใบหน้าซีกขวาลงกับพื้นนะคะ จากนั้นค่ะ เราค่อยๆเตะขาซ้ายขึ้นมา และเราใช้มือซ้ายนะคะ จับปลายเท้าซ้าย ค่อยๆดึงค่ะ ดึงขาซ้ายขึ้น เราค้างอยู่ในท่านี้นะคะ 3 ลมหายใจ 3 2 1 ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆปล่อยขาซ้ายลง และลุกขึ้นมา สู่ท่าคานค่ะ เราทำซ้ำนะคะอีกสัก2รอบค่ะ หายใจเข้า วาดแขนขวาขึ้น ตามองตามปลายนิ้วมือขวา หายใจออกเอาแขนขวาสอดใต้แขนซ้าย วางใบหน้าซีกขวาลงนะคะ พยายามทรงตัวดีๆนะคะ จากนั้นค่ะเราเตะขาซ้ายขึ้นมา ใช้มือซ้ายนะคะ จับปลายเท้าซ้าย และค่อยๆดึงขาซ้ายขึ้นมาค่ะ เราก็จะค้างท่าสัก3ลมหายใจนะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยขาซ้ายลง ลุกขึ้นมาสู่ท่าคานค่ะ โอเคนะคะ และยังไงเพื่อนๆก็ทำซ้ำนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนในกลุ่มโยคะฝึกกันปุ๊ก็ลองฝึกดูบ้างในแบบฉบับของตัวปุ๊เองนะคะ แล้วก็ พอที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยฝึกลองฝึกกันดูนะคะ เริ่มจากนะคะตั้ง เข่าขวาขึ้นมาค่ะ แล้วเราใช้มือซ้ายนะคะ จับปลายเท้าขวา จากนั้นเรายกขาขวาขึ้น เอามือขวานะคะสอดใต้ขาขวา ค่อยๆเหยียดขาขวา ให้ตึงค่ะ จากนั้นนะคะเราตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา ใช้มือขวาจับปลายเท้าซ้าย ส่งตัวดีๆนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ จากนั้นเราค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ โอเคนะคะยังไงแล้วเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มฝึกก็ลองฝึกในแบบฉบับของปุ๊ดูนะคะ